หนังสือเสียงมารานาธาองค์พระผู้เป็นเจ้าเสด็จมาเถิด พระคัมภีร์คือพระสุรเสียงของพระเจ้าต่อพลไพร่ของพระองค์ พระธรรมปัญญาจารย์บทที่12ข้อ13จงยำเกรงพระเจ้าและรักษาพระบัญญัติของพระองค์เพราะนี่แหละเป็นหน้าที่ทั้งสิ้นของมนุษย์ การอ่านและใคร่ครวญพระคัมภีร์เหมือนเป็นการเข้าเฝ้าองค์ผู้สูงสุด พระธรรมเพลงคร่ำครวญบทที่3ข้อ22เพราะเหตุพระเมตตาของพระเยโฮวาเราจึงไม่สูญสิ้นไป เพราะพระเมตตาของพระองค์ไม่มีสิ้นสุด และจากหนังสือสู่หลักชัยหน้า96ย่อหน้า4บอกว่า จะดีกว่าสักเพียงใดที่จะเข้าใกล้พระเจ้าเพื่อว่าแสงอันบริสุทธิ์จากพระวจนะของพระองค์จะรักษาบาดแผลซึ่งความบาปได้สร้างไว้กับคนคนนั้น ยิ่งเราเข้าใกล้พระเจ้ามากเท่าไหร่ เราก็จะยิ่งปลอดภัยมากเท่านั้นเพราะซาตานเกลียดและกลัวการทรงสถิตอยู่ของพระเจ้า พระคริสต์ฟื้นพระชนวันนี้ฮาเลลู ยา เทพากับคนดีรวมกล่าวฮา เลลูยา มาเริงรื่นกันเถิดพวกเรา ฮา เลลูยา ใหญ่เศร้าจงหันสาชื่นบานฮา เลลู ยา ส่งพระชนอีกคนพระเรา อาเลลูยา เหล็กในความตายเจ้าอยู่ใน อา เลลูยา พระตายเพื่อช่วยเราเป็นไทยอา เลลูยา ชาในความตายมายอมแพ้ ฮา เลลูยา ความรักช่วยให้กิจสำเร็จฮา เลลูยา เมื่อเสร็จสงครามมีชัยแน่ ฮา เลลูยา ความตายหมดฤทธิ์ไม่เชื่อนแช่ ฮา เลลูยาพระเที่ยงแท้ส่งเปิดบัญชรฮา เลลูยา พระนำเราสู่เบื้องหน้าผา ฮา เลลูยา อยู่ชั้นฟ้ารวมกับพระองค์ฮา เลลูยา ร่างเราเปลี่ยนดังพระประสงค์ฮา เลลูยามีใจเช่นองค์เหนือความตายฮา เลลูยา พระคริสต์ฟื้นพระชนวันนี้ฮา เลลูยา เทพากับคนดีรวมกล่าวฮา เลลูยา มารื่นเริงกันเถิดพวกเรา ฮา เลลูยา ใหญ่เศร้าจ้องหันสาชื่นบานฮา เลลูยา พี่น้องครับคำถาม3ข้อที่เราควรถามตนเองระหว่างที่เรากำลังอ่านบทความก็คือ ข้อที่1ข้อพระคัมภีร์หรือบทความนั้นได้พูดไว้อย่างไร ข้อที่2มีบทเรียนที่เหมาะสมประยุกต์ใช้กับชีวิตประจำวันของเราอย่างไร ข้อที่3บทความที่เราได้อ่านนั้นได้เปิดเผยอุปนิสัยของพระเจ้าให้เราได้เห็นอย่างไรนะครับ เอาล่ะครับให้เรามาอธิษฐานขอให้พระเจ้าทรงสถิตอยู่กับเราและช่วยให้เราเข้าใจในถ้อยคำของพระองค์นะครับ เราจะนำพระธรรมสดุดีบทที่119ข้อ18มาเป็นคำอธิษฐานของเรานะครับโอ้ข้าแต่พระบิดาเจ้าผู้สถิตอยู่บนสวรรค์ขอทรงเบิกตาของข้าพระองค์เพื่อข้าพระองค์จะได้เห็นสิ่งมหัศจรรย์จากพระราชบัญญัติของพระองค์ในนามของพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน21 เมษายน ส่งเสริมการดำเนินชีวิตเพื่อสุขภาพดี พี่น้องทั้งหลาย ด้วยเหตุนี้โดยเห็นแก่ความเมตตากรุณาของพระเจ้า ข้าพเจ้าจึงวิงวอนท่านทั้งหลายให้ถวายตัวของท่านแด่พระองค์เพื่อเป็นเครื่องบูชาที่มีชีวิตอันบริสุทธิ์และเป็นที่พอพระทัยพระเจ้า ซึ่งเป็นการปรนนิบัติอันสมควรของท่านทั้งหลาย โรมบทที่12ข้อ1 เป็นไปไม่ได้ที่จะให้มนุษย์คนใดถวายร่างกายของเขาให้เป็นเครื่องบูชาที่มีชีวิตอันบริสุทธิ์และเป็นที่พอพระทัยพระเจ้าในขณะที่ยังมีนิสัยปล่อยตัวตามใจตนเองจนทำให้ขาดกำลังทางกายทางปัญญาและทางศีลธรรมไป อีกครั้งหนึ่งอัครทูตยังกล่าวว่า อย่าลอกเลียนแบบอย่างคนในยุคนี้แต่จงรับการเปลี่ยนแปลงจิตใจแล้วอุปนิสัยของท่านจึงจะเปลี่ยนใหม่ เพื่อท่านจะได้ทราบพระประสงค์ของพระเจ้าจะได้รู้ว่าอะไรดีอะไรเป็นที่ชอบพระทัยและอะไรดียอดเยี่ยม โรมบทที่12ข้อ2พวกเรามีชีวิตอยู่ในโลกที่ต่อต้านความชอบธรรมหรือความบริสุทธิ์ของอุปนิสัยและโดยเฉพาะการเจริญขึ้นในพระคุณ ไม่ว่าเราจะมองไปยังที่ใดก็ตาม เราจะเห็นความโสโครกและความเสื่อมโทรม ความผิดปกติและบาป สิ่งเหล่านี้ขัดแย้งกับสิ่งที่จะต้องกระทำให้สำเร็จในเราในช่วงเวลาก่อนรับของประทานแห่งชีวิตอมตะเพียงเล็กน้อย คนที่พระเจ้าทรงเลือกสรรจะต้องยืนอยู่อย่างไม่เปรอะเปื้อนท่ามกลางความเสื่อมโทรมอย่างดกดื่นรอบตัวในยุคสุดท้าย ร่างกายของเขาจะต้องบริสุทธิ์ วิญญาณจะต้องสะอาด หากจะทำงานนี้ให้สำเร็จเราจะต้องเริ่มทันทีด้วยความจริงใจและความเข้าใจ พระวิญญาณของพระเจ้าจะต้องควบคุมอย่างสมบูรณ์ทรงอิทธิพลไปยังทุกการกระทำการปฏิรูปสุขภาพเป็นสาขาหนึ่งของงานใหญ่ เพื่อเตรียมคนทั้งหลายให้พร้อมสำหรับการเสด็จมาขององค์พระผู้เป็นเจ้า ทั้งชายและหญิงไม่อาจล่วงละเมิดกฎธรรมชาติด้วยการปล่อยตัวตามใจความอยาก และกิเลสตัณหาโดยปราศจากการล่วงละเมิดกฎของพระเจ้าไปได้ ด้วยเหตุนี้พระองค์จึงทรงอนุญาตให้ความกระจ่างของการปฏิรูปสุขภาพส่องมาถึงพวกเรา เพื่อให้เราเห็นถึงบาปของการล่วงละเมิดกฎเกณฑ์ที่ทรงสถาปนาไว้ในตัวเรา การอธิบายกฎธรรมชาติให้ชัดเจนและเร่งเร้าให้ปฏิบัติตามนั้นเป็นภารกิจที่ควบคู่มากับข่าวของทูตสวรรค์องค์ที่สาม พระองค์ วงเล็บเปิดพระเจ้าวงเล็บปิดทรงมุ่งหมายที่จะปลุกเขย่ายิ่งใหญ่เรื่องการปฏิรูปนี้และทำให้ความนึกคิดของสาธารณชนตื่นตัวมากที่จะสืบหา เพราะเป็นไปไม่ได้ที่จะให้ชายและหญิงที่ประกอบด้วยนิสัยที่เต็มไปด้วยบาป เป็นนิสัยที่ทำลายสุขภาพและทำให้สมองอ่อนเปลี้ยไปนั้นจะมองเห็นคุณค่าของความจริงได้ ผู้ที่รักความกระจ่างที่พระเจ้าประทานให้แก่เขาในเรื่องการปฏิรูปสุขภาพจะมีผู้ช่วยที่สำคัญอยู่ในงานของการชำระให้บริสุทธิ์ด้วยความจริงและจะมีความเหมาะสมที่จะได้ชีวิตอมตะ เอาล่ะครับให้เรามาอธิษฐานร่วมกันนะครับ โอ้ข้าแต่พระบิดาเจ้าผู้สถิตอยู่บนสวรรค์ ขอบคุณสำหรับพระคริสต์พระผู้ช่วยให้รอดได้ทรงรับเอาภาระของเราไปทรงประทานสันติสุขและการหยุดพัก พระองค์ได้ทรงรับการทดสอบ และได้พิสูจน์ให้ผู้เชื่อเห็นว่าเมื่อเรามอบการถูกทดลองให้พระองค์เราจะได้การปลอบโยน เมื่อมอบความโศกเศร้า เราได้ความรักของพระองค์ เมื่อเรามอบบาดแผลเราก็จะได้การรักษาจากพระองค์ เมื่อมอบความอ่อนแอเราจะได้กำลังจากพระองค์เมื่อเรามอบความว่างเปล่าเราจะได้ครบบริบูรณ์ และไม่เคยมีผู้ใดเลยที่ต้องผิดหวังไม่มีเลยโอ้พระเยซูคริสต์เจ้าพระองค์เป็นศิลาที่ถูกทดสอบของพวกเรา ข้าพระองค์จะเข้ามาหาพระองค์ทุกเวลาทุกนาที เมื่อได้อยู่ต่อพระพักตร์พระองค์ข้าก็อยู่เหนือความเจ็บปวด ดังบทเพลงสดุดีที่เขียนไว้ว่าเมื่อจิตใจของข้าพระองค์อ่อนระอาไปขอทรงนำข้าพระองค์มาถึงศิลาที่สูงกว่าข้าพระองค์ในนามของพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน มีอยู่บ่อยครั้ง ฉันไม่ทราบได้ ความหวังสลายกลับกลายมืดมน วิธีของพระฉันไม่ประจักษ์ แต่ไม่นานหนักจากแจ้งใจ วันหนึ่งพระองค์ทรงให้ประจักษ์ เมื่อเห็นพักทันฉันแสนชื่นบาน วันนั้นฉันพ้นความกลัวผัวพัน อีกไม่นานหนักฉันจะ แจ้งใจ ฉันไม่เข้าใจความรักยิ่งใหญ่ เต็มล้นอยู่ใน พระทัยพระเจ้า ทดลองฉันด้วยความเชื่อความรัก แต่ไม่นานหนักจากแจ้งใจ วันหนึ่งพระองค์ทรงให้ประจักษ์เมื่อเห็นพักทันฉันแสนชื่นบานวันนั้นฉันพ้นความกลัวผัวพัน อีกไม่นานหนักฉันจะ แจ้งใจ แม้จะทุกข์ยากลำบากเศร้ามองจิตใจของฉัน สั่นเซินเยินทัน พระนำฉันผ่านทางมืดมนนั้น แต่ไม่นานหนักจากแจ้งใจ วันหนึ่งพระองค์ทรงให้ประจักษ์เมื่อเห็นพักทันฉันแสนชื่นบานวันนั้นฉันพ้นความกลัวผัวพัน อีกไม่นานหนักฉันจะ แจ้งใจ